สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็เอา power amp นะครับ มาส่งป๋าเพิ่นครับ ร่องนะครับ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบ สวัสดีครับป๋าครับ
มัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันคำนั่งด้วยนะครับป๋าสวัสดีครับ
ด้วยครับ
สวัสดีครับ
โอ้นี่เครื่องเอาไว้รับงานเลยป่ะครับ
บัวไปฟัง
เอาไว้ฟังซื่อๆเด้อครับ เบิ่งครับพี่น้อง
มีอยู่ครับมีอยู่รับงานก็มีครับสนใจโทรมา
นี่ครับ รับงาน รับช่วงไอปีใหม่เลยครับนี่
ครับช่วงปีใหม่
แม่นครับเบิ่ง
รถแห่รถยังมีพร้อมหมดอยู่นี่ครับ
ตู้เพิ่นครับ
ว่าแม่พอไหมล่ะ เนี่ยเล่น
นี่ครับ
เอามันใส่ก่อนบอกมันปาด
ตู้ สุดยอดเลยครับ น้องซาว โอ้ตู้ สุดยอดเลยครับ นี่ตัวนี้เป็นปาก15บ่เนาะ15 12 15เนาะครับ เสียงกลางปาก15ครับ
เอาหมดเห็นเอาหมดโน้ม
โหนงซาวบ่ครับ บ่แม่นน้องโหนงซาวครับนี่ ช่างโหนง ผมอ่านภาษาอังกฤษว่าแม่นน้อง สร้างโหนงเพิ่นอยู่ไสเนาะครับนี่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์บ่ครับ โหนงซาวนี่ครับ ตู้โล่กับแม่นเสียงกลางกับแม่นปลาเพิ่นมีสองชุดนะครับ นี่ชุดแรก พี่ชุดที่สองครับ เป็นตู้ PRK ครับ ตู้ PRK ครับ ชุดที่สอง เสียงกลางกับ PS15 ครับ PRK ฝาเพิ่นเฮ็ดแท่นใส่เลยนะครับ เป็นล้อเลื่อนย่ำกระซุกออกมาได้เลยครับ โอ้นี่ครับ มีสองชุดเลยโหนงซาวนี่ครับ power
เอ้ย
ชุดมีเสียงเพิ่นอันโต
โอ้ดีแล้ว
อันโตครับ ชุด power กับ NPE NPE ครับ คอร์ดกับเป็น NPE ครับ EQ นี่เป็น Pro Eurotech ครับ เอาเดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันครับ นี่ของไหมครับ ไม่แกะกล่องครับ ตัวนี้เป็น 9,200 Pro นะครับ
ถามคนเอ
ทาบครับทาบ
้ยดัง สุดยอดเลยล่ะ
นี่ครับ ทาบ 9,200 Pro ครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตต่อเครื่องให้เพิ่นก่อนครับ
อันนี้คน
ครับเจ้าของเปิดเองเลยครับนี่ โอ้ ส่งฮอดบ้านครับ สั่งได้นะครับที่ธรรมนูญซาวครับ ส่งถึงบ้านครับ
ธรรมนูญสาว
แม่นครับ
รถแห่ก็มีธรรมนูญ
โอ้ ธรรมนูญสาว
ธรรมนูญซาวเครื่องในครับป๋า
แม่นอยู่เครื่องเครื่อง
ครับ นี่ป๋าเปิดเลยครับ กันไก่กรีดเลย ชมครับ ของแท้แน่นอนครับทับ
บ่ผิดหวังเลยครับ
นี
สนใจ่สั่งซื้อ
เปิดออกมาครับ แกะแล้วครับ นี
นี่่ของแท้ก็มีมาอย่างที่แล้วครับห่ออย่างดีเลย
ห่อย่างดีครับ สมราคาครับ
ดังดีแล้วเว้ยครับ
สมราคาเพิ่นล่ะครับ
ตามราคา
เอาสักครู่ร้องให้ฟังครับเอาฟ้ายกออกเอ้ยสายก็มีครับใบรับประกันอยู่ในนี่ครับ ทุกเครื่องจะมีเลข serial number อยู่ก้นครับ ว่าซื้อมาจากไสครับ ไผรับผิดชอบครับ อยู่ในนี่เบิดป๋าเก็บไว้ครับ เอาเกียแล้ว เดี๋ยวจังหน่อยลองให้ฟังครับ ลองนะครับนี่เปิดเบาๆนะครับ ต่างจาก power ตัวเดิมมากนะครับ นี่
เขาบ่จำเลย
ตอนนี้ลองนะครับ
เครื่องกันเนี่ย
ต่างจากต่างบ่ครับป๋าต่างจาก power ตัวเก่าบ่
แม่นอยู่
ครับอันดับแรกคือเสียงหนาขึ้นนวลขึ้นครับอันดับสองคือกำลังได้ แล้วก็ที่ดีที่สุดคือมันไม่เปลือง power แท่นเดียวนี่สามารถใส่ได้ครบสุดตัวนี้ครับคือกลางสองใบเบสสี่
ทางละซีอะไรแน่นอนนี่ เอาแต่ขับแต่เบรกอย่างเดียวเลย
คือ สูงสุดได้ข้างละสี่ครับ แม่นครับเสียงกลาง ก็ได้ข้างละสอง ครับเพราะว่ากลางมันหลายหลายดอกครับแต่ว่าโล่นี่ได้สูงสุดข้างละสี่
สี่
ครับ
บ่ได้แปด
บอครับ กะ ถ้าสมมติว่าป๋าเดี๋ยวมาใส่อีกข้างหนึ่ง ป๋าก็ซื้ออีกแท่นหนึ่งจากปกติป๋าสิได้ใส่สี่แท่นแม่นบ่ เฮาก็ได้ใส่แค่สองแท่นฟังละแท่นจบ ครับ นี่ครับ ทำการ test แล้วครับ
ครับครับเดี๋ยว
นี่ครับ ป๋าเราประทับใจเลยครับ
อยากดังกันนะกัน
นี่ทำงานแค่นิดเดียวนะครับ
เสียงกลางมันดีอยู่เสียงกลาง
ทำงานแค่นิดเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Power Tap ครับ